สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง บีบี 289 นะคะ วันนี้บีจะพาทุกคนไปทำเมนู หอยแครงลวกแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่เลยค่ะวัตถุดิบของเรา ก็จะมีในส่วนของหอยแครงนะคะ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มก็จะมีมะนาว แล้วก็น้ำกระเทียมดอง แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็จะมี Knorr ผสมกับน้ำร้อน หรือใครจะใช้เป็นน้ำซุปก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็จะเป็น พริกแดงจินดา แล้วก็พริกขี้หนูนะคะบีใช้เป็น2ชนิด แล้วก็จะมี กระเทียม แล้วก็รากผักชี แล้วก็น้ำปลานะคะ ก็มีต้นหอมผักชีผักสลัด แล้วก็ ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ขนมจีนนะคะ เอาไว้กินแบบ เมี่ยงแบบแซ่บๆ เป็นแบบเมี่ยงหอยแครงน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกันเลยนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนเราจะมาทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยไปลวกหอยแครงนะคะ เดี๋ยวพอหอยแครงเราสุกเราก็จะได้ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตามด้วยนี่เลยค่ะพริกนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วย รากผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตำให้ เข้ากันนะคะ สูตรนี้ก็คือทำง่าย มาก แล้วก็คือแบบอร่อยค่ะทุกคน บางคนนะคะจะใช้วิธีการใช้เครื่องปั่นนะคะ แล้วก็ ให้มันละเอียดก็ได้ แต่ว่าบีจะใช้วิธีการ ตำเอานะคะ ใช้โครกเพราะว่าเราไม่มีเครื่องปั่นนะคะ เราใช้เครื่องอัตโนมือนะคะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยค่ะทุกคนก็ละเอียดแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้ละเอียดมากนะคะ มันก็จะมีความหยาบอยู่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะตามด้วยถั่วลิสงเลยนะคะ นี่ ถั่วลิสง ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะ บางสูตรนะคะก็จะไม่ได้ใส่ถั่วลิสงนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรของบีนะคะ บีจะใส่ถั่วลิสงลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความมันนะคะ อร่อยแซ่บนะคะ เดี๋ยวเราจะตามด้วย น้ำตาลปี๊บเลยนะคะทุกคน ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ น้ำซุป บางคนอาจจะใช้เป็นน้ำซุปนะ แต่บีใช้เป็น Knorr แล้วก็น้ำอุ่น เอามาละลายนะคะ แล้วก็คนอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลย นี่เป็นเคล็ดลับ เป็นสูตรของบีนะคะ แล้วเราก็ตำ เป็นไงคะทุกคนหน้าตา เป็นตาแซ่บบ่ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยนี่ค่ะ น้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตำให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ มะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ให้เข้ากัน นี่เลยค่ะทุกคนดูดิ สีแบบว่า น่าแซ่บมากเลยทุกคนดูดิ ต้องไปลองทำดูนะ สูตรนี้แบบเด็ดจริง เนี่ยค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ชิมดูนะคะ ว่าจะได้รสชาติตามที่เราชอบไหม หรือว่าใครจะปรุงอะไรเพิ่มเติมก็ได้เลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน แซ่บอย่าบอกใครเลย แล้วก็เสร็จแล้วเราจะตามด้วยนี่เลยค่ะ ถ้าเราปรุงได้รสชาติของเรานะคะ ก็ตามด้วยผักชีนะคะ โรยลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็จะเป็นน้ำจิ้มหอยแครงของเรานะคะ นี่ค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตกแต่งด้วย ใบผักชีนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มหอยแครงแบบแซ่บๆ นี่เลยค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำจิ้ม เราก็ตกแต่งด้วยใบผักชีนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มหอยแครงสูตรนี้เลย เดี๋ยวลองไปทำดูนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลวกหอยแครงกันเลยค่ะ นี่จะเป็นวิธีการลวกหอยแครงของเรานะคะ ก็คือเราจะใช้ การลวกแบบน้ำเปล่าแล้วให้น้ำนี่แบบเดือดจัดๆนะคะ จนมีความร้อนขึ้นแบบนี้ แล้วก็เราก็จะใส่ น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ แล้วก็ พอเราใส่น้ำส้มสายชูลงไปแล้วก็คือจะใช้เวลาลวกประมาณ 30 วินาทีนะคะ ก็จะได้เป็นหอยแครงที่จะมีความแบบมีเลือดนะคะ เป็นแบบ หนึบๆ แต่ถ้าใครจะให้มันสุกเลยนะคะ เราจะใช้วิธีการลวกประมาณ 1 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยหอยแครงเลยค่ะ เราจะใช้วิธีลวกแบบนี้นะคะ 2 รอบนะคะ เนื่องจากว่ามันล้นกระทะ <laughs> เดี๋ยวเราจะจับเวลากันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ครบ 30 วิแล้วนะคะทุกคน หอยที่เราลวกมาแล้วนะคะ เราจะเอามาน็อกน้ำเย็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปค่ะ จะได้มีความ กรอบแล้วก็หนึบๆความสดเด้งนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการน็อกน้ำเย็น เนี่ยทุกคนเดี๋ยวบีจะมาแกะโชว์นะคะ ที่เราลวกไปเนาะว่าจะ ดูดิ โอ้โห มีความเป็นเลือดทุกคน มันน่ากินมากเลยดูดิ เดี๋ยวบีจะ ลองกินดูสิว่าความกรอบมัน อร่อย ได้อยู่นะสูตรนี้ไปทำดูนะทุกคน หอยแครงที่ได้มานะคะ ทุกคนจะต้องเอาไป ล้างทำความสะอาดนะคะ ก็คือครั้งแรกเนาะเราจะใส่โซดาไปแล้วก็เกลือ แล้วก็แช่ไว้ 30 นาทีเสร็จแล้วเราก็มาซาวน้ำล้างทำความสะอาดนะคะ ทุกคน แล้วก็เอามาลวกได้ มันจะช่วยในเรื่องของการ ดับกลิ่นคาวนะคะ ของขี้โคลนหรือว่าสิ่งสกปรกนะคะ ที่อยู่ในหอยแครงมันจะคายออกมานะคะ วิธีการทำความสะอาดนะคะ ก่อนนำมาลวก นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเมี่ยงกับขนมจีนนะคะ แล้วก็มีหอยแครงนะคะ หอยแครงสดๆหนึบๆของเรา น่ากินไหมคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูหอยแครงลวก แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดของบีนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ของบีก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวบีขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ